ใส่กากน้ำตาลลงไป ก็เผื่อมันจะมีประโยชน์กับเพื่อนเราก็เลยมาทำคลิปให้ดูกันแล้วทำการหมัก ทิ้งไว้1 อาทิตย์ นะครับอย่าให้มีไขมันมาผสมอย่าให้มีเศษอาหารมาผสมสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับวันนี้ก็มาเจอกับสาระความรู้ดีในเรื่องของการเกษตรกันอีกแล้วเนาะ วันนี้มาเจอในเรื่องของน้ำหมักข้าวบูดนะครับพอดีผมจะทำการหมักแล้วเมื่อกี้ ผมจะหมักแล้วนะผมก็เลยคิดว่า เผื่อคลิปนี้นะครับอาจจะมีประโยชน์เผื่อวิธีการนี้อาจจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ในสมาชิกกลุ่มของพวกเราเนาะ นี่ใครมีข้าวเหลือนะครับกินข้าวไม่หมด ข้าวที่หุงสุกแล้วนะ กินข้าวไม่หมดข้าวเหลือนะครับอย่าทิ้งนะ เราสามารถนำมาทำเป็นฮอร์โมนเนาะในการช่วยกระตุ้นการเร่งรากได้เป็นอย่างดีนะครับ นี่เร่งรากเร่งอัตราการติดดอก ให้มีอัตราดอกที่เยอะขึ้นกว่าเดิมเนาะ นี่นะครับตัวน้ำหมักข้าวบูดนี่คือข้าวที่ยังไม่ได้ทำการหมักนะ อุปกรณ์ที่เพื่อนต้องมีตัวนี้ คือกากน้ำตาลนะครับ กากน้ำตาลนี่เป็นขวดเล็กนะผมจะให้ดูขวดใหญ่อยู่นี่ กากน้ำตาลขวดใหญ่แบบนี้ เพื่อนตักเทมา1 ช้อนนะครับ แล้วมาใส่กับขวดเล็ก ทำการละลายน้ำแบบนี้เนาะ มาเรามาเริ่มกันเลย เพื่อใครอยากจะทำตามเนาะ อันนี้นะครับเป็นที่ผมผสมไปแล้ว ผมผสมว่าจะเทใส่ขวดแล้วทีแรก ก็เลยเผื่อจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับมาเริ่มทำกันเลย อันดับแรกนะครับเพื่อนๆเอาขวดน้ำมาเป็นขวดน้ำขนาดใหญ่แบบนี้นะ ทำการนำข้าว เทข้าวนะครับให้มันได้สักครึ่งหนึ่ง ของขวดน้ำนะครับให้มันได้ครึ่งหนึ่งเศษหนึ่งของส่วนขวดน้ำ แบบประมาณนี้นะมาดูกัน ว่าผมจะใส่ประมาณเท่าไหร่ ที่แรกผมจะทำได้เมื่อกี้ ก็เผื่อมันจะมีประโยชน์กับเพื่อนเราก็เลยมาทำคลิปให้ดูดีกว่า จะหาว่าไม่บอกกันอีก ใส่ไปเลย เห็นไหมมันก็ได้กับปริมาณที่ผมบอกไว้พอดีเลย นี่ ประมาณนี้นะครับขวดน้ำ1 ขวดเนาะ จะได้ประมาณนี้ เนาะ ขั้นตอนต่อไปนะครับให้เพื่อนนำน้ำมาเท น้ำเข้าไป เทให้เหลือประมาณนี้นะครับ เราจะเหลือ ช่องของออกซิเจนก๊าซออกซิเจนอยู่ประมาณนี้ เนาะ ทำการใส่กากน้ำตาล1 ช้อนแกง กากน้ำตาลที่เราทำการละลายเสร็จแล้วนะ ใส่เข้าไป1 ช้อนแกง1 ช้อน 1 ช้อนชา แบบนี้ใส่เข้าไป หมักทิ้งไว้ประมาณ1อาทิตย์นะครับ ค่อยนำมาใช้ได้เนาะ ทำการปิดฝา แล้วก็หาเป็นเหล็กแหลมนะครับมาเจาะตรงฝาขวดไว้ เจาะรูไว้ เพื่อเป็นการระบายก๊าซนะ เจาะไว้นิดเดียวพอ แค่นี้พอนะครับ เขย่าส่วนผสมให้เข้ากันก่อน นี่เสร็จแล้ว มาตั้งไว้เนาะ เอามาดูอีกรอบหนึ่ง ขวดน้ำ1ขวดแบบนี้นะครับ ข้าวมันจะได้สัดส่วนในอัตราส่วน นะ มันจะได้หนึ่งถ้วยผมพอดีนะ สูตรนี้ผมทำบ่อยนะ เอาใส่อย่างนี้เลยก็ได้ ใส่กากน้ำตาลลงไป 1-2 ช้อนชา คนส่วนผสมละลายให้เข้ากันแล้วทำการหมักทิ้งไว้1อาทิตย์ เร่งดอกได้เป็นอย่างดี เหมาะมากนะกับใครที่อยู่บ้านพักอยู่ห้องเช่าอยู่คอนโด ไม่มีตัวน้ำยาเร่งดอกใช่ไหมนำสูตรนี้ไปทำเลยนะครับแล้วก็นำมาเทใส่กับขวดน้ำแบบนี้ ไม่ลงก็เทน้ำใส่เข้าไปด้วย เทน้ำไปให้มันมีอากาศเหลือสักนิดหน่อย เป็น ช่องออกซิเจนนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้เห็นไหม ทำการปิดฝาไว้แล้วก็ทำการเจาะรู นิดหน่อย ไม่ต้องเยอะนะเจาะแค่ระบายก๊าซเฉยๆนะครับถ้าเพื่อนๆเจาะรูเยอะมันอาจจะล้มไปและมันอาจจะหกได้นะครับ เสร็จแล้วก็นำมาวางไว้ นี่เราก็ได้ตัวน้ำหมักของเราแล้วนะครับผมจะทำการหมักตัวน้ำหมักตัวนี้ไว้1อาทิตย์นะ ค่อยมาดูวิธีการใช้งานนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการเนาะเดี๋ยวจะทำต่ออีกขวดหนึ่งนะครับ เป็นหนึ่งวิธีการในการใช้ประโยชน์จากข้าวที่เรากินไม่หมดเนาะแต่สำคัญคือต้องเน้นเฉพาะข้าวอย่างเดียวนะครับอย่าให้มีไขมันมาผสมอย่าให้มีเศษอาหารมาผสม เนาะ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะทำอีกขวดหนึ่งไว้เนาะก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการในการทำตัวน้ำหมักเอาไว้เนาะ ตัวนี้เป็นน้ำหมักจากเปลือกกล้วยตัวนี้น้ำหมักกล้วยสุกตัวนี้น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ก็ประมาณนี้นะครับ สิ่งของที่ต้องมีในสวนเนาะ เอานะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์อีกหนึ่งคลิปเนาะกับเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มของพวกเรานะครับ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับฝากกดแชร์ไปด้วย แชร์ไปให้กับเพื่อนสมาชิกในกลุ่มที่ยังไม่รู้ยังอยากจะทำตัวน้ำหมักตัวฮอร์โมนไว้ใช้เองนะครับ ส่วนพวกเราเห็นแล้วก็ไปลองทำดูเนาะ มีอะไรไหม ไม่มีอะไรเนาะเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนละ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ